นี่คือ Vivo Y สามสิบเอ็ด มือถือกล้องชัด แบตอึดจอคม ราคาเพียง เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รายละเอียดจะมีอะไรบ้าง วันนี้นาวลิ้มจะมารีวิวให้ดูค่ะ Vivo Y สามสิบเอ็ด นะคะ เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ โดยดีไซน์ของเขาเป็นแบบ Dazzling ทรี ดี Color นะคะ มีให้เลือก สอง เฉดสีก็คือสีน้ำทะเล Ocean Blue แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือสีดำ Racing Black นะคะ แบบที่อยู่ในมือนาวตอนนี้เลย ความพิเศษของเขานะคะ คือลูกเล่นที่ฝาหลังค่ะ เวลาที่สะท้อนแสงไฟเห็นไหมคะ จะมีการไล่เฉดสีวิบวับวิบวับแบบนี้ แต่ข้อสังเกตก็คือเวลาที่เราจับเวลาเราทัชเนี่ยจะเกิดรอยนิ้วมือง่ายค่ะ แต่แก้ปัญหาง่ายๆนะคะ ก็คือการหาเคสมาใส่ค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเคสเขาก็มีแถมมาในกล่องเหมือนกันค่ะ เราก็เลยจะเปลี่ยนจากรอยนิ้วมือบนเครื่องนะคะ เป็นรอยนิ้วมือบนเคสแทนค่ะ เอ้ยหยอกค่ะ ต่อไปนะคะมาดูที่ความหนากันบ้างดีกว่า ความหนาของ Vivo Y สามสิบเอ็ด นะคะ อยู่ที่ แปดจุดสามแปด มิลลิเมตรค่ะ ก็ไม่ถือว่าหนาหรือว่าบางจนเกินไปค่ะ เรามาดูถึงจุดเด่นของ Vivo Y สามสิบเอ็ด กันบ้างก็ต้องยกให้เรื่องกล้องนี่แหละค่ะ เห็นกล้องใหญ่ตัวนี้ไหมคะ ตัวนี้เป็นเลนส์หลักค่ะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ค่ะ ถัดมานะคะสำหรับคนที่ชอบถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอ เลนส์ตัวนี้ช่วยคุณได้ค่ะ เลนส์ถัดมาเป็นเลนส์ macro นะคะ ไว้สำหรับถ่ายสำหรับวัตถุพื้นผิวใกล้ๆ ทั้งเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ทำละลายฉากหลังนะคะ มีความละเอียด สอง ล้านพิกเซลค่ะ เอฟ สองจุดสี่ เท่ากันเลยค่ะ ตัวสุดท้ายตัวนี้ข้างล่างนะคะ เป็นแฟลชค่ะ โดยที่ vivo ให้สโลแกนไว้ว่าคมชัดทุกช็อตถ่ายสนุกตลอดวัน แต่จะมันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะสำหรับเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะคะกับโหมดถ่ายภาพนี้ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ดีค่ะ ถ่ายภาพสิ่งของออกมาดูคมชัด เก็บรายละเอียดสีเนี่ยตรงกับที่ตาเห็นเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการภาพที่คมชัดกว่าเนี่ยนะก็แนะนำให้เลือกปรับเป็นโหมด เอ ไอ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลได้ค่ะ เรื่องของการซูมนะคะ ก็ทำได้สูงสุดถึง แปด เท่าเลยนะคะ ถ้าซูมเลย สอง เท่าขึ้นไปเนี่ยภาพก็จะเริ่มเสียรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนการถ่ายภาพด้วยโหมด Portrait นะคะ ต้องบอกเลยว่าถูกใจนาวมากๆค่ะ เพราะว่าสีผิวเนี่ยจะมีความเนียนอมชมพูเล็กๆนะคะ ด้วยฟีเจอร์ Beauty นะคะ แต่ถ้ายังรู้สึกว่าไม่พอใจก็มีการให้เราสามารถปรับเพิ่มได้อีกเยอะเลยค่ะ ปรับหน้าเรียวตาโตหรือจะเพิ่มดั้งก็ทำได้เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกหลากหลายตามสไตล์ vivo นั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของการตัดฉากหลังนะคะ ก็ค่อนข้างเนียนดูเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะและการถ่ายภาพนี่ที่แสงน้อยนะคะ ด้วยโหมดถ่ายกลางคืนเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้น่าพอใจเลยค่ะ เปลี่ยนภาพมืดๆให้สว่างได้นะคะ แถมยังสามารถเลือกฟิลเตอร์ไว้เล่นกับไฟได้ สี่ สไตล์เลยค่ะ ก็คือ Black and Gold นะคะ Blue Ice Green Orange สุดท้ายนะคะก็คือ Cyberpunk ค่ะ เรามาต่อกันที่เลนส์ macro สองล้านพิกเซลกันบ้างค่ะ เลนส์ตัวนี้นะคะ ช่วยให้นาวสามารถถ่ายรายละเอียดวัตถุที่อยู่ใกล้ได้ถึง สี่ เซนติเมตรเลย การเก็บรายละเอียดนะคะ ก็ถือว่ามาครบเลยค่ะ เราสลับมาดูที่ภาพเซลฟี่จากกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด กันบ้างค่ะ ภาพที่ได้เนี่ยในช่วงกลางวันนะคะ ก็ถือว่าคมชัดเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นที่แสงน้อยนะคะ ความละเอียดเนี่ยก็อาจจะไม่ชัดเท่าค่ะ ซึ่งอันนี้นาเข้าใจได้ค่ะ ในส่วนของการปรับหน้าสวย Beauty Mode นะคะ หรือว่าการละลายฉากหลังพวกเนี้ยก็ยังทำได้เหมือนกับกล้องหลังเลยค่ะ ถ้าเกิดใครคิดท่าเซลฟี่ไม่ออกนะคะ รุ่นนี้เขามีฟีเจอร์ท่าทางสำหรับแนะนำท่าเซลฟี่ cool ๆให้เรานะคะ เวลาที่เราคิดท่าไม่ออกแบบนี้ค่ะ เรื่องของการถ่ายวิดีโอเนี่ยก็ถ่ายได้สูงสุด หนึ่งพันแปดสิบ พี ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยค่ะ แต่กล้องหลังของเขาจะมีพิเศษหน่อยก็คือมีกันสั่นแบบ Ultra Stable นะคะ ที่ช่วยให้วิดีโอที่ถ่ายจากกล้องหลังเนี่ยดูนิ่งขึ้นมากเลยค่ะ โดยสรุปนะคะ เรื่องกล้องของ Vivo Y สามสิบเอ็ด เนี่ยคุณภาพของภาพและวิดีโอที่ได้ออกมานะคะ ทั้งนาวลิ้มแล้วก็ทีมงานแบไต๋เนี่ยค่อนข้างพอใจเลยค่ะมาดูเรื่องของหน้าจอกันบ้างค่ะ บอกเลยนะคะว่าเขาทำออกมาค่อนข้างจัดเต็มค่ะ เพราะว่าราคาเท่านี้เนี่ย แต่ได้หน้าจอ Halo Full View Display ขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วนะคะ แถมความละเอียดนะคะ คมชัดระดับ Full เอช ดี Plus เลยค่ะ ด้วยความที่หน้าจอเขานะคะ เป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่ะทำให้เวลาที่เราเอาไปดูหนัง หรือว่า Netflix แบบที่นาวกำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ จะได้สีสันที่สดใสสะใจมากๆ ดูแล้วฟินตาสุดๆเลยค่ะ แถมยังดูได้ระดับ Full เอช ดี เลยนะคะ เรามาดูเรื่องการสัมผัสของหน้าจอกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์ทั่วๆไปค่ะ ทำให้เวลาเราเล่นโซเชียลไถ Facebook ต่างๆนะคะ ลื่นไหลดีค่ะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ ชอบถนอมสายตาเนี่ย Vivo Y สามสิบเอ็ด เขาก็มีฟีเจอร์กรองแสงสีฟ้ามาให้ด้วยนะคะ พอเราเปิดฟีเจอร์นี้นะคะ หน้าจอก็จะมีแสงอุ่นๆขึ้นมาค่ะ เพื่อตัดแสงสีฟ้าทำให้เวลาเราเล่นนะคะ สบายตามากขึ้นค่ะ เรามาดูที่ด้านขวาของเครื่องกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นเซ็นเซอร์สำหรับสแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อกเครื่องค่ะ เพียงใช้นิ้วแตะปุ๊บ เครื่องก็เปิดปั๊บ ถ้าแตะปุ๊บเปิดปั๊บ แตะปุ๊บปุ๊บเปิดปั๊บปั๊บ แตะปั๊บปั๊บเปิดปุ๊บปุ๊บเลยค่ะทุกคน ไม่ได้อะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดการใช้สแกนลายนิ้วมือนะคะ Vivo Y สามสิบเอ็ด เนี่ยเขาก็มีฟีเจอร์ปลดล็อกด้วยใบหน้าอย่างรวดเร็วมาให้ด้วยค่ะ ก็สรุปนะคะไม่ว่าเราจะใช้เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือหรือว่าปลดล็อกด้วยใบหน้า ก็มีความรวดเร็วพอๆกันค่ะ เรามาดูล่างเครื่องดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นลำโพงที่ทาง vivo เขาเคลมมาว่าให้คุณภาพเสียงทรงพลังดังสุดเลยค่ะ จะดังแค่ไหนมาฟังพร้อมกับนาวเลย โอ้ มา นอกจากนี้นะคะทาง vivo เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่ไว้ปรับโหมดเสียงด้วยนะคะ ก็คือฟีเจอร์ Super Audio ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดภาพยนตร์ไว้สำหรับดูหนังนะคะ โหมดเกมไว้สำหรับเล่นเกมนะคะ แล้วก็โหมดเพลงไว้สำหรับฟังเพลงค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะ ไม่อยากกลับมาตั้งค่าบ่อยๆเนี่ยก็สามารถตั้งค่าเป็นโหมด เอ ไอ ได้เลยค่ะ เพราะโหมด เอ ไอ นะคะจะช่วยปรับเสียงให้เหมาะสมตามการใช้งานของเราค่ะ พอร์ตชาร์จรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบ ยู เอส บี ซี ที่รองรับการชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ผ่านอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ในกล่องค่ะ ซึ่งสามารถชาร์จ ศูนย์ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แบตเตอรี่นะคะมีขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์ค่ะ จากการทดสอบการใช้งานของเรานะคะ ที่เอาไปถ่ายวิดีโอเล่นโซเชียลนะคะ แบตของเขาเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ และในรุ่นนี้นะคะก็ยังมีพอร์ตหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร พร้อมแถมสายหูฟังมาให้ด้วยนะคะ เรียกว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยให้อุปกรณ์มาครบ ไม่มีตัดออกสักอย่างเลยค่ะ เรามาดูด้านบนกันบ้างค่ะ จะมีถาดใส่ซิมแล้วก็ micro เอส ดี card นะคะ จะเห็นว่าดึงออกมาแล้วมีทั้งหมด สาม ถาดค่ะ สอง ถาดแรกนะคะ ไว้ใส่ซิม สี่จี ได้ สอง ซิมค่ะ และถาดต่อมานะคะ ถาดที่สามเนี่ยไว้ใส่ micro เอส ดี card เพิ่มความจุได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องสเปคกันบ้างนะคะ Vivo Y สามสิบเอ็ด เนี่ยได้รับการติดตั้ง Android สิบเอ็ด และครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบเอ็ด มาตั้งแต่แกะกล่องเลยค่ะ เราไม่ต้องมานั่งอัปเดตให้เสียเวลาเลย ส่วน แรม ก็มีมาให้มากถึง แปด กิก ด้านหน่วยความจำนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ โดยชิปเซตประมวลผลนะคะ ใช้เป็น Qualcomm Snapdragon หกหกสอง ที่ทำคะแนนจาก Geekbench ห้า แบบ Multi-Core ไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า คะแนน ส่วนด้านกราฟิกจาก ทรี ดี Mark ชุด Wildlife Stress Test นะคะ ก็ได้ไปถึง สามร้อยแปดสิบเก้า คะแนนแบบนิ่ง ๆ แทบไม่ตกลงเลยค่ะ ถามว่าคะแนนระดับนี้นะคะ เล่นเกมอะไรลื่นบ้าง ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ มีฟีเจอร์ Multi Turbo สี่จุดศูนย์ ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้การเล่นเกมด้วยการปิดแอปที่ไม่จำเป็นค่ะทำให้เกมฮิตอย่าง อาร์ โอ วี นะคะ เล่นแบบ หกสิบ เฟรมได้ลื่นๆเลยค่ะ ส่วนเกมภาพสวยอย่าง Genshin Impact นะคะ อันนี้น่าจะเกินประสิทธิภาพของเครื่องไปนิดนึงทำให้แม้จะปรับต่ำสุดแล้วก็ยังมีอาการหน่วงๆกระตุกกระตุกให้เห็นบ้างนะคะ แต่ก็ไม่แปลกค่ะสำหรับมือถือราคาประมาณนี้ค่ะมาในเรื่องของข้อสังเกตกันบ้างค่ะ นาวค่อนข้างเสียดายนะคะ ในเรื่องของกล้องที่เขาไม่ได้มีเลนส์ ultra wide หรือว่าเลนส์กว้างพิเศษมาให้นะคะสำหรับคนที่เคยใช้มือถือรุ่นอื่นๆ ที่ชอบถ่ายภาพมุมกว้างนะคะ ถ่ายภาพหมู่หรือถ่ายภาพวิว ที่มีเลนส์มุมกว้างสามารถเก็บภาพได้แบบจุใจนะคะ รุ่นนี้เขาไม่มีมาให้ค่ะ แต่ก็แลกมาด้วยความละเอียดคมชัดถึง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมองในสเปคด้านอื่นๆเนี่ย Vivo Y สามสิบเอ็ด ก็ยังถือว่าคุ้มค่ามากอยู่ดีค่ะและรีวิวที่ดีต้องมีราคา Vivo Y สามสิบเอ็ด ที่มาพร้อมสโลแกน คมชัดทุกช็อตถ่ายสนุกตลอดวัน เปิดตัวอยู่ที่ราคา เจ็ จ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นมือถือราคาประหยัดที่สเปคจัดมาเกินเบอร์ ใครนะคะที่อยากได้มือถือจอใหญ่ๆ กล้องชัดๆ แบตอึดชาร์จไว สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่นาวขึ้นไว้ให้ได้เลยค่ะ หรือว่าใครเนี่ยที่อยากสัมผัสเครื่องจริงนะคะ ก็สามารถ walk in ไปได้ตามช็อป vivo ทั่วประเทศเลยค่ะ